เจอคุณยายหน้าปีเลยเอาไว้แหน่น่แหน่แเน่แหน่แหน่น่แหน่แหน่แหน่แเน่แหน่แน่แหน่แหน่แหน่แเน่แเน่น่แหน่แหน่แหน่แเน่แน่น่แหน่น่แหน่แหน่แน่น่แน่น่แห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 น่แยน่แน่น่แหน่แน่แหน่เหน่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 เน่่น่่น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  ค่ะคุณยายไปแล้วแล้วเอ็มคนนี้ไวไฟต่อบนบ้านแล้วนึงไดยังเป็นาตบ้านหนกคยเอมอแล้วตันนี้อ่ะังทกุ็ไปกลางที่นอนสีดำนอนตรงนั้นน่ะจะได้ประหยัดแอร์ันบ้านมเปก้ ว่านอย้าอ่นอยู่ยุ่งรอเขาป้ากดยอดนีอม่กดย้อแม้วจะออกย้ถ้าไม่ยังนป้าจะไม่เล่นอย่างช้างเลยแล้วเมื่อกี้ป้าจะไปชนทำไมไม่เนี่ยป้าไม่ชนป้าเรียกคุณยายมา เนี่ยปลาเรียกคุณยายมาทำไมเรียกช้ำโยนทำไมก็มาเกี่ยปลาชนนะมาดูนะคุณยายกำลังมาแล้วจะไปเรียกทำไมก็ลงไปชั้นล่างจะไปข้างนอกนี่ไงเวเวเวคุณยายเว้ยคุณยายเว้ยคุณยายเว้เออคุณยายไปแล้วอย่าพูดมากปลาอย่าไปชนในเจ้านี่ดิแต่แห่คุณยาย

อ้ยนะสวยแล้วตัว้าตาแล้วอ่ะคุณยายวางกับดักไว้ตรงปัไดอ่ะก็ช้าโม่แะไโยนของให้คุณยายหาไม่เจอวางกับดัก เรามีของอยู่ในตัวใช่ไหมคะถือไว้ก่อนป้าเฮ้ยมันกินหนูตดป้าฟังก็คือเรามีของอยู่ในมือใช่ไหมแล้วก็ไปกโดโยนแล้วโยนใส่กับดักแล้วก็แอบไงเรื่องไปแอบทำไมลไ<อ>เล่าไปได้ปี๋จะไปไหมล่ะก็มันมีกับดักอยู่ตรงนู้นแล้วก็ต้องทำให้มันมีกอ้อะเราจะโยนโดนจริงหัวมือ โยนทิ้งทำไมไป้าโยนทิ้งไว้ข้างในก็ช้างไม่อางชเอาเา้คุณยายคุณยายจะไม่เห็นหลแล้วจะไปโยนยังไง <c oughs> เดี๋ยวคุณยายก็วังกัะใจ่ยบบนี่ <c oughs> โอ้ยอยู่ใ,ใกล้ขนาดนี <c oughs> ้คนะุณยายแน่ ตาตานี้เมทยนเอ็มไถ้วยถ้วยรางวัลเหรอใช่รางวัลเ็ก่งมากๆเลเทยนะเรีบูซูนะตาแรกกับตาสองมเล่นเร่แบบเด็ดที่กาก้ากใช่ไหมได้แต่ว่าความที่เอ็เทียนมากเกินไปอะขนาดกระตาที่มันโป้งตายยังไม่ออกเลยถ้าเกิดบ้ากดยอนบ้ากดตรงนี้ดินี่ง ถ้าเกิดปลากดหยุดปลาก็กดปุ่งเดิมกดปุ่งเดิมนี่ไงอยู่แล้วปลาอย่าพึ่งเดินอย่าพึ่งยายวางกับอ๋ยตอนนี้ชิบแก้ว